สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับวันนี้อาจจะเป็นได้ยินเสียงที่ แปลกหูไปหน่อยนะครับพอดีว่าเนื่องจากมีอาการภูมิแพ้ขึ้นมาครับน้ำมูกค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้เสียงอื้ออื้ออึงๆไปหน่อยนะครับตอนนี้ก็ยังก้องอยู่ในหูอยู่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ2565นะครับ ก็คิดว่าสิ้นปีกันแล้วหลายๆคนก็น่าจะหาของขวัญ gift set หรือว่าอะไรต่างๆเป็น ของขวัญ เล็กๆน้อยๆแจกสำหรับเพื่อนหรือว่าคนรู้จักกันบ้างครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวอีกแล้วนะครับเช่าเป็นกระบอกน้ำพราด้าเนี่ยเพื่อนๆจะสงสัยว่าผมเป็นอะไรกระบอกกับกระบอกน้ำพราด้ามากเห็นมีหลายใบครับจริงๆแล้ว ก็ด้วยความชอบเป็นของ accessory กระจุกกระจิกที่ราคาไม่ค่อยสูงมากนะครับก็คือว่ามันสามารถพอที่จะซื้อเก็บสะสมอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าอย่างที่เคยเกริ่นไปในคลิปก่อนๆครับว่าจุดเริ่มต้นจริงผมก็ไม่ได้กะที่จะสะสมอะไรเยอะแยะอะไรหรอกครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าใบแรกที่ผมได้มันเป็นใบสีฟ้าก็เลยตามหาที่เป็นใบสีดำต่อนะครับ หลังจากนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่จะได้กระบอกน้ำนะครับเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเป็นกระบอกน้ำพราด้ารุ่นใหม่นะครับ ก็จะเกิดว่าจริงๆแล้ว จุดประสงค์แรกในการไป ดูที่ร้านนะครับ ไม่ได้ มีความคาดหวังว่าจะไปซื้อกระบอกน้ำเลยเพียงแต่ว่า อยากจะไปดูที่เป็นซองใส่แว่นของ Prada นะเนื่องจากว่าเคยเห็นว่า Prada เคยทำซองใส่แว่นขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ก็คือแบบอยากได้ซองใส่แว่นที่เป็นชนิดบางๆนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถที่จะพกพาได้ง่ายๆก็เลยไปดูที่ร้าน Prada แต่ปรากฏว่าน่าจะเป็นสินค้าเขา discontinue ไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ของนะครับแต่ว่ามาสะดุดตากับ accessory ที่เป็นตัว travel kit พวกนี้ของ Prada ซะอีกนะครับก็เลยเดินตรงไปเลยนะครับไปดูเจ้ากระบอกน้ำตัวนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว จริงๆอ่ะผมไม่กะที่จะซื้อตัวพวก accessory กระบอกน้ำเพิ่มแล้วเนื่องจากว่ามีอยู่แล้ว2ใบนะครับ เราก็เลยคิดว่าจริงๆ ก็กะว่าจะไม่ซื้อแหละฮะแต่ว่า ทนความน่ารักของมันไม่ไหวนะครับก็คือว่าก็เลยซื้อมันมาจนได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมจะบอกว่ามันเป็นคอลเลคชันที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะตามหากระบอกน้ำของ Prada นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะรีบไปสอยกันมาดีกว่านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นดีไซน์ที่ต่างจากตัวที่ครั้งที่แล้วที่เคยทำรีวิวไปนะครับตัวนี้นะมันจะเป็นการ collab นะครับอันนี้คือกระบอกน้ำไซส์ 12 ออนซ์หรือว่าสามารถคิดว่าน่าจะใส่พวก product ของ Starbucks ในขนาดที่เป็น tall ได้ tall size นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นกระบอกน้ำสแตนเลสนะครับ เขาเคลมว่าเก็บความร้อนความเย็นได้ดีกว่าตัวเก่านะฮะก็เดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวเก่าที่ผมเคยมีให้ดูนะครับ สำหรับตัวเก่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Prada ที่ผมมี อันนี้คือสีดำที่อัปเดตล่าสุดนะครับ เทียบกับตัวใหม่ อันนี้คือตัวที่ผมที่ต้องไปขอสั่งทาง reseller มานะครับ ก็คือให้เขาไปเป็น personal shopper ให้ที่ช็อปต่างประเทศนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามา แต่ตัวนี้โชคดีมากนะครับ เนื่องจากว่า ยังสามารถทันที่จะซื้อในช็อปได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าขนาดเขา ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้จะสูงแค่ประมาณคอเขาเองนะครับ อันนี้จะไซส์ 16 ออนซ์หรือว่าใส่มันไซส์ grande ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะใส่ไซส์ประมาณไซส์ tall ได้เองนะครับ ส่วนคำว่าโลโก้ Prada เนี่ย ตัวนี้จะไม่ได้เด่นมากก็กำลังสวยงามดี ถ้าเทียบ side by side แล้วนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของก้นเขานะครับ ก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอะเส้นผ่าศูนย์กลางรัศมีใกล้ๆกันนะครับ ความกว้างประมาณ 3 นิ้วหน่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็น Product ที่เขาเป็นการ collab กับแบรนด์ที่ชื่อว่า Black and Blum นะครับ น่าจะเป็นแบรนด์ของต่างประเทศนะครับ ก็คือว่า เพราะฉะนั้น อะไรหลาย ๆ อย่างก็อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ของ Black and Blum บ้างนะครับ ก็คือว่าจะเป็น Design by Black and Blum นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ appearance ภายนอกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นทรงกระบอกเรียบง่ายนะ เป็นสแตนเลสด้านหมดเลยนะครับ แล้วก็ มีการเขียนตรงนี้ว่า Prada อ่อนๆนะครับ เป็นการคล้ายๆกัดผิวลงไป ส่วนด้านหลังก็จะเขียนว่าเป็น Design by Black and Blum นั่นเองครับ ด้านก้นนะฮะ ถ้าดูกันดีๆแล้ว น่าจะเห็นหรือเปล่าไม่มั่นใจครับ มันก็จะเป็นก้นที่ทำแบบ เป็นคล้ายๆวัสดุยางคล้ายๆกันลื่นนะฮะ แล้วก็เขียนว่า Design Black and Blum นะครับ ขนาด 340 มิลลิลิตร ขนาด 12 ออนซ์นะครับ Made in China นะฮะ แล้วก็คือว่าเขาก็แค่เขียนคำเตือนว่าระวังการใช้กับของร้อนมันจะทำให้ภาชนะข้างนอกมันร้อนได้นะครับ ซึ่งถามว่าไอ้ตรงจุกที่เขาเป็นยางแต่เวลาวางไปมันก็ ไม่ได้กันลื่นอะไร เนื่องจากว่าถ้าเราเห็นตรง surface ตรงเนี้ย เหล็กมันจะเป็นก้นมากกว่าทำให้พื้นสัมผัสตรงยางมันไม่ได้ถึงพื้นนะครับ ก็จะเป็นพวกสแตนเลสตรงนี้ก็อาจจะต้อง ระวังพวกรอย scratch ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้ขอบอกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวคือวัสดุที่เราทำใช้ทำความสะอาดเนี่ย ต้องเป็นฟองน้ำทั่วไป ฟองน้ำแบบห้ามมี ความเป็นสกอตไบรท์ห้ามเป็นตะข่ายอะไรขึ้นมา เนื่องจากว่ามันผิวมันค่อนข้างบอบบางนะครับ ถ้าเราเช็ดไปแรงๆแล้วเนี่ยเป็นรอย scratch แล้วก็ ทำให้มันพื้นผิวมันเสียได้ แล้วก็คิดว่ากู้กลับมาเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ จริงๆแล้วก็คือว่าการใช้ของพวกนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการล้างเป็นสิ่งสำคัญว่าห้ามใช้สกอตไบรท์ที่มีผิวหยาบนะครับ จะทำให้พวกพื้นผิวพวกนี้มันเสียนะครับ คราวนี้มาดูกันส่วนที่เป็น lid หรือว่าฝาบ้างนะครับ ฝาเขาก็เป็นคล้ายๆแนวมินิมอลดีนะครับ ก็คือเป็นพลาสติกธรรมดาเขียว เข้มๆนะครับ สีแบบสี matte อะไรเงี้ยก็ดูสวยดีนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวฝาไว้เปิดปิด ดื่มน้ำได้นะก็จะมีล็อกกับ unlock นะฮะถ้าเห็นเบาๆนะครับ ก็คือ unlock ก็แค่กดปุ่มลงไป แล้วก็บิดนะครับ ใช้บิดขอดูก่อน บิดมาเพื่อดื่มน้ำตรงนี้ก็จะเป็นรูไว้ดื่มน้ำได้นะฮะ ถ้าเกิด ไม่ดื่มแล้วคือแค่บิดกลับมาแล้วก็กดปุ่มล็อกลงไปเท่านี้เองนะฮะ จะมีเสียงแป๊กๆก่อน ก็ สามารถข้อดีก็คือว่าสามารถที่จะพกไปในกระเป๋า แล้วก็ไม่ต้องกัน ไม่ต้องเขาเรียกอะไร ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกเลอะเทอะอะไรนะครับ คราวนี้มาดูด้านในนะฮะ ด้านในเนี่ยพอเปิดฝาออกมาแล้ว ข้างในก็จะเป็นพวกกลไกเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็คิดว่า ตอนล้างก็สาหัสสากรรจ์พอควรนะครับ จะต้องใช้วิธีการแช่แล้วก็ ค่อยๆล้างทำความสะอาด เพราะว่ามัน structure มัน complex นะครับ อาจจะทำให้ สิ่งอุดตันพวกคราบกาแฟหรือว่าฟองนมอะไรเงี้ยมันอุดตันข้างในได้นะฮะ คราวนี้มาดูข้างในอันนี้ก็จะเป็นโล่งๆนะครับ ก็จะเป็นกระบอกใส่น้ำข้างในก็จะเป็นสแตนเลสธรรมดาเก็บความร้อนได้ความเย็นได้นะครับ ก็โดยรวมแล้วผมว่ามันน่ารักอะ่ะ วันนั้นก็คือไปดูแล้วก็คือซื้อเลยไม่ได้ ตัดสินใจอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็รีบซื้อเพราะรู้ว่า ของพวกนี้มาไวแล้วก็ไปไวสต็อกของมันน้อยคิดว่าถ้าเกิด ไปดูอีกทีอาจจะไม่มีของก็ได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็คนไหนที่สนใจก็ลองดูได้นะครับสำหรับตัวขวดน้ำตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล่องที่เป็น packaging แบบนี้นะครับ เป็น Prada นะครับ คล้ายๆกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะเป็นการ cover ของตัว Product ของเขานั่นเองนะครับ มาเป็นแบบนี้นะฮะ มาพร้อมกับ Care Card นะครับของ Prada ตามเช่นเคยนะครับ ข้างในก็จะเป็นคู่มือพวกการดูแลรักษาก็วิธีการใช้งานนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญจะมี Care Card มาให้ เนี่ยแหละคือใจความสำคัญที่ผม concern จากตัวที่เคยไปถอยตัวสีดำตัวเนี้ย มาว่าสั่ง reseller แล้วมันไม่มี care card มาให้ผมก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะก็คือทุกผลิตภัณฑ์ของ Prada อันนี้ซื้อที่ช็อปไทย เขาก็เลยมีเป็น Prada ตัว care card ตัวนี้มาให้ว่าซื้อจากที่ไหนมีเดทว่า วันที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะผมไปซื้อที่ King Power รางน้ำมานะครับ ก็ถือว่าโชคดีก็คือว่าได้ราคาที่ถูกกว่าซื้อตามช็อปในห้างนะครับสำหรับค่าตัวตัวนี้นะครับ ก็ไม่หนีไม่ไกลจากตัว ก่อนหน้านี้ครับ อยู่ที่ 4,200 บาทสำหรับ King Power นะครับ แต่ถ้าเป็นช็อปที่พารากอนอะไรเงี้ยผมลองไปถามมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4,800 บาท ก็จะแพงกว่า 600 นะฮะ สำหรับการระยะเวลาในการจัดส่งใน King Power ทำค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ซื้อวัน จันทร์ส่งวันพุธอะไรเงี้ยรอแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับไม่ต้องรอเยอะนะครับ ก็ได้ของมาใช้ทันใจเลยนะฮะจะบอกแล้วตามจริงแล้วคือว่าตัว Black and Blum เนี่ยผมมีตัวเซตที่เป็นกล่องแซนด์วิชหรือกล่องข้าวนะครับอันนี้ผมเคยทำรีวิวไว้ แยกไว้แล้วเดี๋ยวจะแปะคลิปให้ดูอีกทีนะครับเคยรีวิวไว้แล้วก็จะเป็นกล่องข้าวแบบนี้ก็เลยคิดว่ามันสามารถเอามา match กันได้นะครับอันนี้ก็คือเขา collab กับแบรนด์ Black and Blum เหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่ามันเข้าเซตกันดีแล้วก็ ดูความสูงเขาสิครับมันพอๆกันเลยนะครับเวลาเราแพ็คเหลือไปทานข้าวข้างนอกเนี่ยมันก็พกพากระทัดรัดนะครับสีเสืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ match กันนะครับก็เลยคิดว่าซื้อมาเป็นคู่ดีกว่านะฮะน่ารักดีนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับรีบไปเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเหมือนกับคราวที่แล้วหรือเปล่าที่มาเป็นล็อตเดียวแล้วก็เขาบอกว่า ต้องลง waiting list กันไว้ยาวเลยนะครับก็ทำให้คนหลายๆคนที่เคยสนใจจะกระบอกน้ำตัวเนี้ยพลาดโอกาสไปได้ง่ายๆนะครับยังไงแล้วลองไปดูถ้าใครถูกใจใบนี้นะครับก็ลองไปดูได้นะครับทั้งช็อปทั้ง King Power หรือว่าช็อปในสยามพารากอนอะไรเงี้ยนะครับก็ลองไปติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการทำรีวิวกระบอกน้ำสั้นๆอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองไปดูนะครับแล้วขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับส่งท้ายปีนะครับปีหน้าคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทำอะไรก็ขอให้โฟลว์ไหลลื่นไปได้ คล่องนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ